สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
อีหลีบ่
แมน
เต้นเดียวได้บ่ค่ะ
อันอันไหนโอ้ย มันต้องพูดภาษาเลยพร้อม
บ่
ขออนุญาตนะครับมา
เดี๋ยวครู
แนมหน้าครูแนมหน้าครูเออ ไปอย่าไปมอง ไม่ต้องไปแนมข้างล่างเดี๋ยวตัวไป
อุ้ยครูอย่าเฝ้า
ฮะ
บ่กล้าค่ะ
เอาลงไปเอาตึง
อุ้ยขังนี่บ่ให้จับบ่ค่ะ
แต่อันนี้กระจับไปอยู่ตัว
มาจากยโสค่ะ
พร้อมยัง
ไม่ค่ะ พร้อมค่ะพร้อม
เดี๋ยวเรากำแน่นมันจะหยุดทราบ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ ครูค่ะแต่ว่าบ่ทันพร้อมเด้
พร้อมแล้วต้องต้นในต้องพร้อมแล้ว
อีหลีบ่
แมน
เต้นเดียวได้บ่ค่ะ
อันอันไหนโอ้ย มันต้องพูดภาษาเลยพร้อม
บ่
ขออนุญาตนะครับมา
เดี๋ยวครู
แนมหน้าครูแนมหน้าครูเออ ไปอย่าไปมอง ไม่ต้องไปแนมข้างล่างเดี๋ยวตัวไป
อุ้ยครูอย่าเฝ้า
ฮะ
บ่กล้าค่ะ
เอาลงไปเอาตึง
อุ้ยขังนี่บ่ให้จับบ่ค่ะ
แต่อันนี้กระจับไปอยู่ตัว
ให้ให้หนูดึงบ่นี่
บ่ต้องดึงเอาไปเอาลงไป
เดี๋ยวครูหนูไม่กล้า
เอาพร้อม
ครูเดี๋ยวเดี๋ยว หนูหนูสามสนหนู
อันเนี้ยอันเนี้ยประคองไว้ซื้ออย่าไปกำแน่นเข้าใจบ่พร้อม
ค่ะ ค่ะ
รายงาน
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงไอซิดาริโอนาโด
อ่ะขอภาษาอีสานหน่อย
โอ้ยครู
พร้อมบ่
พร้อมค่ะ
รายงาน
มาจากยโสค่ะ
พร้อม ขาเชือกมือขวา
ค่ะ
เข่าตึงเข่าตึงเข่าตึง
เจ้าเจ้าเว่าพลังมาได้ติ
อ่า อ่า อ่า
ขาเหยียดตึงครับ
อ่า ขา
ไปลงไป
ค่อยๆไปลงไป
ไปลงไปไปลงไป
สวย
ขาตึง เข่าตึง
เข่าตึงเข่าตึงไว้เข่าตึงไว้ไปลงไป
อ่าอ่าหยุดหยุดหยุด
อ้าวทีนี้หยุด มองหน้าครูย่อลง ย่อเยอะๆย่อเยอะถีบตัวเองถีบตัวเองออกไปพร้อมคลายเชือก เหยียบไปด้วย เหยียบไปด้วย
ดังดิ
มาจากยโสค่ะ
พร้อมยัง
ไม่ค่ะ พร้อมค่ะพร้อม
เดี๋ยวเรากำแน่นมันจะหยุดทราบ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ ครูค่ะแต่ว่าบ่ทันพร้อมเด้
พร้อมแล้วต้องต้นในต้องพร้อมแล้ว
อีหลีบ่
แมน
เต้นเดียวได้บ่ค่ะ
อันอันไหนโอ้ย ทำไมต้องพูดภาษาเลยพร้อม
บ่
ขออนุญาตนะครับมา
เดี๋ยวครู
แนมหน้าครูแนมหน้าครูเออ ไปจะไปมอง ไม่ต้องไปแนมข้างล่างเดี๋ยวตัวไป
อุ้ยครูอย่าเฝ้า
ฮะ
บ่กล้าค่ะ
เอาลงไปเขาตึง
อุ้ยขังนี่บ่ให้จับบ่ค่ะ
แต่อันนี้กระจับไปอยู่ตัว
ให้ให้หนูดึงบ่นี่
บ่ต้องดึงเอาไปเอาลงไป
เดี๋ยวครูหนูไม่กล้า
เอาพร้อม
ครูเดี๋ยวเดี๋ยว หนูหนูครูสับสนหนู
อันเนี้ยอันนี้ประคองไว้ซื้ออย่าไปกำแน่นเข้าใจบ่พร้อม
ค่ะ ค่ะ
รายงาน
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงเอซิดาริโอลาโด
อ่ะขอภาษาอีสานหน่อย
โอ้ยครู
พร้อมบ่
พร้อมค่ะ
รายงาน
มาจากยโสค่ะ
พร้อม ขาเชือกมือขวา
ค่ะ
เข่าตึงเข่าตึงเข่าตึง
เจ้าเจ้าว่าพลังมาได้ติ
อ่า อ่า อ่า
ขาเหยียดตึงครับ
อ่า ขาไปลงไป
ค่อยๆไต่ลงไป
ไปลงไปไปลงไป
สวย
ขาตึง เข่าตึง
เข่าตึงเข่าตึงไว้เข่าตึงไว้ไปลงไป
อ่าหยุดหยุดหยุด
เอาทีนี้หยุด มองหน้าครูย่อลง ย่อเยอะๆย่อเยอะถีบตัวเองถีบตัวเองออกไปพร้อมคาเชือก เหยียบไปด้วย เหยียบไปด้วย
ดังดิ